เท่ากันกับ คิวอยู่นะครับ L 1คิวนะครับ RM 2คิวแล้ว เฮ้ย เจ้า เอ้ย นี่เป็นประเด็นมาก อลิทาย11นะครับ FW ยัง0คิวอยู่นะฮอบบิท2คิวนะครับขายไก่1นะครับโอ๊ต2คิวนะครับอินซีดำ1คิวนะครับ เฮ้ยจากเก็บไป5คิวแล้วอ่ะ ตึงเกิน ทาย1เบอร์1ตายแล้วนะจะตาย สุชาคลีตาย37นะครับเพชร17นะครับ ตายเลย คนนั้นไม่เห็นว่ะเอ้ย
Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, Oh, Friday. Saturday.
สุชาคี22ต้องมีคิวนะครับ22ทาย3คนนะครับสุชาคี22ต้องมีคิวนะครับ
Thursday, oh, Friday, Saturday.
โอ้ตึงว่ะ
Saturday.
16เจ้านิวกับวาซาบิ3ยังเหลือเจ้าโอ๊ตและเจ้าจ่านะ23เหลือ2คนนะ ดูตี้บนหน่อยได้ตี้บน12เซลิกกับ แมลงปอนะครับ ตี้สุดท้ายคือตี้8นะครับฟีเซอร์มากับเพจป๋าแสงนะครับ บาสพรุ่งนี้มาเล่นกับเจ้าเจ็ดหรือเปล่าโหลบาสได้ยินไหมบาสพรุ่งนี้มาเล่นกับเจ็ดหรือเปล่าครับ เอ็งไม่ได้เล่นกับเขาเหรอ เพิ่งตาย7/7เจ้าเพชรเพิ่งตายทาย10ได้ เพชรว่าเอาเพชรไปเก็บ น่าจะหลุดนะทีนึง เอ้ย เปิด โอ้นี่ก็โดนหัวเลยนะฮอบบิทแย่แล้วฮอบบิทหวานนี่โดนชาร์จทีเฮ้ย เอาว่ะฮอบบิทกูยังได้อยู่เฮ้ย คินโซ สีดำไหวหรือเปล่า ถ้าสีดำช่วย14เบอร์10ได้ไป เอ้ยโปรจริงด้วยว่ะเฮ้ย หัวแดงจักเลย ให้โปรมันต้องหัวทุกนัด ตายครับตายครับ โปรโดนจะตาย ไอ้ เจ้าเอวยิงโปรว่ะเอ้ย อันเก็บไป3คิวแล้ว ตาน pro player เอ้ยจิ๊บเก็บอีกแล้วว่ะ3คิวเราจะจิ๊บนะ เกมนี้ไม่มีการทายนะครับ เฮ้ยยิงโดนรถเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง เอาอ่ะฟีฟ่าเอาอ่ะเฮ้ย เอาลูกจองชาร์จใส่เลยนะ โอ้โห โดนชาร์จบาสเกอร์ โอ้โหฟีฟ่า เอาว่ะเฮ้ย ทุกติง มาแล้ว เอ้ยว่ะสวยคนเนี่ย รถวิ่งขึ้นไม่ได้ เอ้ยว่ะเก็บหมดว่ะเอ้ย